Deal damage with dual pistol เราจะต้องใช้ปืนพกคู่ทำ damage ซึ่งจุดที่ทราย ping ไว้ใน map ตอนนี้นะคะ เป็นจุดที่มี character ขายเจ้าปืนพกชนิดนี้ ทรายแนะนำให้ไปทำในโหมด Team Rumble นะคะ ก็คือไปเป็นตี้4คนนะคะ ให้เพื่อนคนอื่นเนี่ยไปฟาร์ม แล้วก็คนใดคนหนึ่งที่มีทองพอนะคะ เข้าไปซื้อ แล้วก็ซื้อมาเผื่อเพื่อนด้วยนะคะ โดยที่เวลาที่มันขายเนี่ย มันจะมีขายแค่ 5 อันนะคะ ดังนั้นก็จะต้องช่วยกันนิดนึง และที่ทรายให้ไปเล่นในโหมด Team Rumble เนี่ย เพราะว่ามันจะได้มีโอกาสทำ damage เยอะๆนะคะ แล้วทรายก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการเพิ่มเจ้าปืนพก Dual Pistol เนี่ยเข้ามาในเกมจากจุดอื่นหรือเปล่า เช่น Supply Drop นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่เพิ่มเนี่ยก็ถือว่า Quest นี้มันก็ยากประมาณนึง เพราะว่าปืนชนิดนี้มันมีน้อยนั่นเองค่ะ ยังไงถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยทรายอาจจะมาทำคลิปใหม่หรือว่าจะมาอัปเดตให้ในคอมเมนต์นะคะ ก็คอยดูแล้วกันนะ support กันได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ขวาล่างตรง Support a Creator พิมพ์ Beauty and the Bed ในช่องนี้แล้วก็กด Accept จากนั้นก็ซื้อสินค้าได้ตามสะดวกเลยค่ะ การใส่ Support a Creator นะคะ เพื่อนๆที่เป็นคนซื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไร แต่ว่าทุกๆครั้งที่เพื่อนๆซื้อของในร้านค้าด้วย V-Bucks เนี่ย Creator คนนั้นๆที่ใส่โค้ดให้เขา เขาก็จะได้เงินจริงเป็นค่าขนมนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ทรายก็อยากจะขอเชิญชวนให้เพื่อนๆมาใส่โค้ด Beauty and the Bed ให้ทรายค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้ได้เลย